คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะเป็นเพจเป็นแบงค์กันนะครับผมอยู่กับผมนั่นเป็นบูมนะฮะรอบจัดส่งวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะฮะก็ขึ้นเดือนใหม่นะครับกับเดือนตุลานะก็เดือน 10 นะครับกับปี 65อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆเลยแล้วกันนะ วันนี้ก็มีทั้งหมดลูกค้า3ท่านเนาะก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็เป็นน้องกายนะครับนะเป็นAXA Colt ม้ากลางโครมเงานะครับ2 magazine นะครับก็ประกับลายโค้เลยเห็นไหม2ด้านเลยนะเห็นไหมยิงสวยงามมากเราก็จะได้ถึง2 magazine เลย นะครับเดี๋ยวเรื่องระบบค่อยมาว่ากันนะและนี่ก็เป็นลูกค้าที่สั่งเข้ามาในFacebook นะครับนะ Facebook ผมเองนะก็เป็นลูกค้าที่ติดตามเรามานานแล้วล่ะนะก็สั่งไป CZ75 นะครับเป็นของโบนะครับนะตัวนี้ก็2 magazine เหมือนกันนะครับนะแล้วก็แถมกระสุน3นัดนะครับราคาโปรนะมีอะแดปเตอร์แส้แล้วก็คู่มือนะฮะแล้วก็มาเป็นกระสุนของคุณชาวลิตนะครับนะก็คือ เขียวเหรอคุณเขียวเฮ้ยคุณเขี้ยวคุณเขี้ยวนะครับคุณเขี้ยวนะครับ สั่งเข้ามาเมื่อวานเนาะก็สั่งเข้ามาดึกแล้วล่ะก็เลยไม่ทันได้ส่งเนาะก็เลยมาส่งให้วันนี้นะครับ ก็เป็นกระสุนวีสปอร์ตปลอกทอง1กล่องนะอ่ะดูระบบเลยแล้วกันนะครับ กับตัว Blow CZ75 นะครับเลขโค้ดนะครับนะ1028นะครับนะ1028นะครับเลขโค้ดชัดเจนนะชัดเจนเลยนะตัวนี้นะครับจะถอดสไลด์ด้วยวิธีการเสียบเข้าไปใน นี่ เห็นไหมเห็นรูของ guide rod ไหมนะครับ จะต้องหาเข็มมาเสียบนะครับ แล้วก็ปล่อยสไลด์คืนไปปุ๊บเนี่ยนะปล่อยคันของสไลด์คืนไปปุ๊บมันจะมีเข็มค้ำอยู่แล้วก็ดึงอันนี้ออกได้เลย แล้วก็ถอดสไลด์นะฮะ อันนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ชาวบ้านเขาเอามาดูระบบก่อน ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับนะ magazine ค่อนข้างที่จะ ติดอยู่กับตัวปืนเลยนะเขาจะไม่เหมือนพวก Glock พวกอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมปลดแล้วถ้าเป็นแบบสไลด์ปิดนะครับนะ ก็พุ่งเลยนะครับสำหรับสไลด์ปิดเนี่ยเขาพุ่งเลยนะแต่มันพุ่งก็แบบมันบางจังหวะนะครับนะที่มันพุ่งแล้วร่วงออกมาเลยนะแต่ถ้าสไลด์เปิดเนี่ยเขาจะแขวนไว้เพราะเขาใช้ลิ้นดันในการแขวนสไลด์นะครับนะก็ดึงออกมานิดหน่อยนะไม่มีปัญหานะ อ่ะลูกหมดสไลด์แขวนอย่างนี้นะครับนะตัวปืนเป็นงานนกนอกนะครับ สามารถ double action นะครับนะ double single ได้นะครับนะเห็นไหม อันนี้ซิงเกิลนะครับง้างนกยิงได้เลยแล้วก็ action ได้เลยนะตัวนี้มีระบบ safe นะครับนะมีระบบ safe นะครับ safe ด้านเดียวนะ ด้านนี้จะไม่มี safe นะครับ CZ นะสไตล์ CZ เขาจะ safe ด้านเดียวงานนกนอกนะครับ สมมุติว่าผมง้างนกนะครับขึ้น safe นะ ลั่นไม่ได้เห็นไหม นกจะค้างไว้อยู่ถ้าปรับ safe ลงนะครับลั่นได้ double action ได้เลยซิงเกิลได้เลยนะถ้าเราขึ้น safe แบบไม่ได้ขึ้นลำนะครับ ก็เห็นไหม double ไม่ได้เห็นไหมปรับลงนะครับก็ double ได้นะครับ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยจะมีบูชลำกล้องนะครับนะแล้วก็มีเกลียวใหญ่นะนี่เกลียวใหญ่มากนะโอเคเนาะ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบการคัดปลอกกันนะ ผมจะลองคัดกระปอกเงิน2แล้วก็ทอง2นะครับนะ นี่ของคุณสมศักดิ์นะครับ สมศักดิ์ นะ ผมแถมกระสุนให้3นัดนะครับ เป็นปลอกทองนะครับนะ โอ้อันนี้ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ยางเขียวมันติดนะครับ มันจะไปทำให้กระสุนเนี่ยใครเขียนเนี่ยลูกสาวแน่เลย นะเหมือนจะลูกสาวเลยนะโอเคนะ มีลูกสาวมาคอยเก็บกระสุนให้นะ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับกับ Blow CZ75 หรือ Blow C75 นะครับกับสีดำล้วนนะโอเคนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับลูกสไลด์ค้างนะก็คัดออกได้ดีทั้ง2ปลอกทั้ง2แบบปลอกเงินและปลอกทองอย่างที่บอกนะครับปลดแม็กก็จะพุ่งเลย แต่ถ้าไม่ปลดแม็กเนี่ยไม่ออกนะครับปลดปุ๊บเห็นไหมก็จะเด้งออกมานะครับให้เราเห็นนะแล้วก็เห็นไงพุ่งเลยนะครับสไลด์ปิดนะเห็นไหมบางอย่างก็พุ่งบางทีก็ไม่พุ่งนะ แต่บางอย่างบางทีก็พุ่งบางทีก็ไม่พุ่งนะครับนะก็ตามจังหวะเขา ตัวปืนระบบ double action นะครับนะเห็นไหม double single นะครับง้างนกยิงได้เลยนะซิงเกิลนะครับ Action นะครับแล้วก็ตัวนี้มีระบบ safe นะครับปรับขึ้นมาปุ๊บปกติจะ action ได้นะ action ไม่ได้ปรับลงปุ๊บ double single นะขึ้นปุ๊บ ลั่นไม่ได้ไหมปรับลงปุ๊บลั่นได้นะโอเค จบไปนะครับ magazine 2ตัวแส้อะแดปเตอร์แล้วก็กระสุน3นัดต่อมาของคุณโสภาหรือของน้องกายนะครับเป็น AXA Colt 1911 สีโครมเงานะตัวนี้เป็นม้ากลางนะครับนะ สวยงามมากแต่ว่าโครมเงาต้องดูแลดีๆนะเพราะว่าสังเกตดูผมจับต้องเอามือลูบตลอดนะ ตัวนี้นะครับนะงาน AXA เนี่ยจะมี safe ด้านเดียว ด้านขวาเนี่ยจะไม่มี safe เลยนะสังเกตดูแล้วก็แม็กจะปิดสนิทนะครับจะได้ถึง2แม็กนะตัวนี้ประกับเนี่ยก็จะเป็นลายโค้นะฮะ ยิงล่องลึกลายโค้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันนะครับจุกลำกล้องให้ดูยังนะ บูก็จะเหมือนกับคูเซกับพวกก๊อกนะบูทเหมือนกัน อ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับกด magazine แบบสไลด์เปิดนะเห็นไหม พุ่งเลยแล้วแบบสไลด์ปิดนะเด้งเลยนะเด้งเลยนะครับนะนี่แบบสไลด์ปิดเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบกันนะครับว่าถ้าตัวนี้นะครับนะ แบบไม่ได้กดพวกหลังอ่อนหรือว่ากด safe เนี่ยมันจะลั่นไกได้ไหมกับนกสับที่มันค้างไว้อยู่นะ นี่คือหลังอ่อนนะครับผมจะไม่กดเห็นไหมลั่นไม่ได้นะครับตามปกติของปืนเลยเนี่ยกดหลังอ่อนและกดไกเนี่ยมันจะลั่นได้เลยนะเห็นไหมหลังอ่อนและไกเนี่ยนกสับจะทำงานปกติเลยแต่ถ้าเราไม่ได้กดหลังอ่อนนะครับและ safe ไม่ได้ขึ้นนะ ลั่นไม่ได้เห็นไหมกดไกลั่นไม่ได้ถ้าเริ่มขึ้น safe เดี่ยวนะครับกดหลังอ่อนแล้วกดไกเนี่ยก็ลั่นไม่ได้เหมือนกันเขาเป็นระบบ safe 2ชั้นนั่นเองเนาะตัวปืนนะปรับลงปุ๊บนะกดไกกดหลังอ่อนกดไกเรียบร้อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันกับเจ้าตัว AXA Colt มากลางของคุณโสพลโสภาหรือของคุณน้องกายนั่นเองนะ ผมจะลองคัดกระปอกเงิน2แล้วก็ทอง2นะครับผมจะสลับกันเลยนะนี่ทองแล้วก็เงินนะครับนะเห็นไหมเงินผมใส่ไปก่อนอันแรกนะแล้วก็ทองแล้วก็เงินนะโอเค ตามด้วยสีทองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็จะใช้ได้ดีกับกระสุนปลอกเงินนะครับนะต้องบอกก่อนนะ AXA เนี่ยจะใช้ได้ดีกับกระสุนปลอกเงินเท่านั้นนะ โอเคมาลองดูการคัดปลอกกันดีกว่านะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับเห็นไหมถามว่าคัดได้ไหมคัดได้แต่เวลายิงเนี่ยให้เน้นย้ำว่าเป็นปลอกเงินนะจะดีที่สุดสำหรับ AXA เห็นไหมสไลด์เปิดนะก็ พุ่งเลยนะสไลด์ปิดนะเด้งดึงนะครับนะ โอเคนะอ่ะก็มาดูกันปรับสไลด์ลง magazine นะปุ๊บนะโอเคนะอ่ะหลังอ่อนไม่กดเห็นไหมนกขึ้นนะหลังอ่อนไม่กดลั่นไม่ได้ safe ขึ้นนะครับกดหลังอ่อนลั่นไม่ได้ปรับ safe ลงกดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ double single นะนกยิงได้เลยนะโอเคเนาะก็เรียบร้อยนะครับเน้นย้ำเรื่องจุกลำกล้องนะครับอย่าถอดเด็ดขาดนะ โอเคนะครับตอนนี้ AXA ก็จะเหลือแต่เงินเงาแล้วนะ หมดแล้วนะน้องกายจัดอีกตัวแล้วก็กระสุนของคุณชาวลิตนะครับเดี๋ยวส่งให้เลยนะวันนี้นะทั้งหมด3ท่านนะครับก็ดูให้เรียบร้อยนะฮะกับ3ท่านนะครับนะก็ปืน2ตัวแล้วก็กระสุน1กล่องนะครับถ้ามีผิดพลาดการอะไรหรือขาดตกบกพร่องไงต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับนะก็พยายามรีวิวให้เต็มที่แล้วสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรา ID Line ผมจะขึ้นมาให้นะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ID Line เนี่ยผมขึ้นไว้เนี่ยนะ นี่นะ สั่งไหมนะตอนนี้ ร้อนเงินมากอยากได้ลูกค้าเยอะจริงๆเลยนะ จน <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับรอบวันที่1ตุลาคม2565นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง3ท่านนะครับก็ของคุณโสภาอินทชาตินะครับ ของคุณสมศักดิ์นุ้ยเจริญนะฮะแล้วก็กระสุนของคุณชาวลิตนะครับนะแพ็คเรียบร้อยทั้ง3ท่านนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าทั้ง3ท่านก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ